สวัสดีครับผมจานทีจากช่อง Tee(on(Cloud นะครับ นี้ผมจะทำ เป็นคลิป สั้นๆนะครับ เทคนิคการเดินตัด motion ของ Warlock นะครับ เวลาเราเดินแล้ว เวลาเราเดินยิง Release นะครับ แล้วก็กดเดินเลยตัวมันจะชอบกระตุก แบบแปลกๆนะครับแบบเล่นแล้วไม่ค่อยลื่นใช่ไหมครับ จะบอกว่า ถ้าเราเดินแล้วตัด motion เลยอ่ะ มันจะเป็นการตัด motion ของ skill Release ซึ่งไม่ใช่ Soul Dain ผมจะอธิบายให้ฟังว่า ในการยิงของ Warlock ครั้งหนึ่งอ่ะ โดยการ Release นะครับถ้าเกิดมอนนั้นมันตายขึ้นมามันจะติด motion Soul Dain อีกรอบหนึ่งมันก็จะเกิด2 step ขึ้นครับ หามอนกันนะครับ นี่นะครับ ยกมือ2รอบนะครับ1 2เห็นไหมครับ1 2ถ้าเราเดินตัดแต่แรกเลยปุ๊บ มันก็จะติด2เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการเดินตัดแต่แรกเลยแล้วติด2อ่ะก็เท่ากับว่าเหมือนเราไม่ได้เดินตัดครับ ตัวก็เลยจะดูกระตุกกระตุกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูจังหวะที่เป็นอุกกาบาตเป็นรูปของกราฟิกอุกกาบาตตกลงมาแล้วก็กดเดินเลยครับ แล้วมันก็จะตัด motion ของ Soul Dain ไปเลย เดินเห็นไหมครับ เดิน เดินเนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะไม่เดินกระตุกมั่วแล้วครับ ตรงนี้ที่เราจำเป็นจะต้องใช้กับมอนที่เราปิด one hit นะครับ เพราะว่าเมื่อเราปิดมอน one hit เมื่อไหร่อ่ะมันก็จะติด Soul Dain หรือว่าการดูด SP อะครับ ไม่ใช่การดูด SP การฆ่าแล้วได้ SP ครับจาก skill เราอุกกาบาตนะครับเรารอกราฟิกอุกกาบาต นี้ก็จะช่วยให้ Warlock มือใหม่ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่า เทคนิคการเล่นแบบนี้เป็นไงก็ขอบคุณนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับจานทีจากช่อง Tee(on(Cloud นะครับขอบคุณครับ